ไม่มีแรงโน้มถ่วงนะครับนี่กระโดดให้ดูนี่แรงโน้มถ่วงในโลกไม่มีเงี้ยแค่ตัวละครเรานะถ้าเรากดอีกทีนึงก็นะครับเปิดแรงโน้มถ่วงเหมือนเดิมอุ้ยกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผมช่วง BeaMZilver นะครับผมวันนี้เราจะมาสอนลง mod พระเจ้าในเกม GTA IV กันครับผมมานี่ฮะ Simple Native Trainer for Steam นะครับผมเดี๋ยวผมให้เว็บนี้ใต้ description เช่นเดิมนะครับมาโหลดกันเลย กดตรงนี้ฮะปึ๊บแล้วก็กด start download นะครับผมแบบนี้นะครับผมโหลดเสร็จแล้วไวมากนะครับให้ทำการแตกไฟล์ mod ได้เลยแบบนี้ครับผมนี่ต่อไปนะครับให้ทำการเปิดนะครับโฟลเดอร์ที่ลงเกมไว้นะครับของผมอยู่ใน Steam เนาะเปิดหาไฟล์ภายในเครื่องแบบนี้มันเด้งมาอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวแบ่งสองจอให้เห็นกันนะครับแบบนี้ครับเข้ามาที่นี่ฮะโฟลเดอร์ GTA IV แบบนี้ครับผมเพื่อนๆเห็นไฟล์ mod ทั้งหมดนี้ปะคุมทั้งหมดแบบนี้นะครับแล้วก็ลากมาใส่ในโฟลเดอร์ที่ลงเกมได้เลยแบบนี้เสร็จแล้วครับผมลงไวไหมเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมไปดูวิธีใช้กันเลยครับโอเคครับเราเข้ามาในเกม GTA IV แล้วนะครับผมก็จะให้เพื่อนๆนะครับทำการกดปุ่ม เอฟ สาม นะครับเพื่อเปิด mod พระเจ้านั่นเองครับกดปุ่ม เอฟ สาม บนคีย์บอร์ดได้เลยเห็นปะมันจะขึ้นเมนูแบบนี้มานะครับมุมซ้ายบนแบบนี้นะครับผมอ่ะเราจะใช้นะครับผมตรง numpad นะที่มันเป็นตัวเลขนะครับหนึ่งถึงเก้าแล้วก็มีปุ่ม Num Lock แล้วก็มีบวกลบ enter นะครับผมจะใช้ตรงนั้นของคีย์บอร์ดนะมันอยู่ด้านขวาของคีย์บอร์ดนะครับผมก็กดเลขสองคือลงนะครับเลขแปดคือขึ้นเลขสี่คือซ้ายเลขหกคือขวาแล้วก็เลขห้าคือกดโอเคตกลงแบบนี้นะครับเลขศูนย์คือย้อนกลับแบบนี้นะครับผมก็มาดูเมนูแรกกันครับเมนู Option นะฮะกดเข้าไปเลยอันนี้คือ God Mode นะครับ Always God Mode กับ Special God Mode นะครับเปิดไว้เลยตอนแรกมันเป็น Disable อยู่นะครับเราก็เปิดให้มันเป็น Enable ตรงนี้นะครับก็คืออมตะนั่นเองเดี๋ยวเราจะลองนะครับไปหาเรื่องคนคนหนึ่งนี่ครับโดนต่อยไม่เป็นอะไรเห็นปะเลือดไม่ลดอ่ะไม่เป็นอะไรถ้าเกิดเรา Disable ล่ะนี่เห็นปะเลือดลดแล้วนะครับแล้วก็เปิด God Mode ไว้สองอันนี้นะครับต่อไป Gravity on off นะครับผมเปิดไว้นะครับก็คือไม่มีแรงโน้มถ่วงนะครับนี่กระโดดให้ดูนี่แรงโน้มถ่วงในโลกไม่มีเงี้ยแค่ตัวละครเรานะถ้าเรากดอีกทีนึงก็นะครับเปิดแรงโน้มถ่วงเหมือนเดิมอุ้ยต่อไปนะครับ Police Ignore กับ Engage นะครับตอนนี้ตอนแรกมันเป็น Engage อยู่นะก็คือถ้าเกิดเราทำผิดอะตำรวจก็จะจับเรานี่ฮะเห็นปะตำรวจไม่สนใจเราแต่ถ้าเกิดเปิด Engage ล่ะนี่อันนี้ Ignore ครับคือไม่สนใจเห็นปะดาวขึ้นแต่ก็ไม่สนใจเราถ้าเปิด Engage ล่ะนี่มันก็มายิงเราเออเห็นปะประมาณนี้นะครับผมก็เปิด Ignore ไว้ก็ได้นะครับต่อไป Never Try นะครับก็คือไม่เหนื่อยนะครับวิ่งเท่าไหร่ก็ไม่นงไม่เหนื่อยนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ต่อไป Car God Mode ฮะเดี๋ยวเราจะลองขึ้นรถให้ดูชนให้ดูโป๊ะเห็นไหมหน้าเบี้ยวนะครับต่อไปเราจะเปิด God Mode นะครับให้รถไม่พังนะครับเดี๋ยวลองชนอีกทีหนึ่งโป๊ะนี่ด้านขวาไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวลองใหม่อีกรอบหนึ่งอ่าชนตรงไหนดี ชนตรงนี้แล้วกัน โป๊ะไม่เป็นอะไรครับเหมือนเดิมเห็นปะมันคือ Car God Mode ก็คือรถไม่มีวันพังนั่นเองนะฮะ เปิดไว้ก็ได้นะครับ ใช้ใช้งานดี ต่อไป Never Wanted Enable นะครับ ก็คือนี่ไม่โดนตำรวจจับดาวไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเกิด Disable เราทำความผิดอะไรดาวก็จะขึ้น อันนี้คือผมใช้บ่อยนะ เพราะว่าไม่อยากให้มีตำรวจมาจับนะครับ เราเล่นสาย mod ต่อไป Reload Unlimited Ammo นะครับ ก็คือกระสุนไม่มีจำกัดนะครับ เพื่อนๆต้องไปเสกปืนก่อนนะ เดี๋ยวผมโอเค ผมลองเสกปืนมาแล้วครับ นี่ลองยิงให้ดู เพื่อนๆดูมุมขวานะครับ กระสุนไม่ลดนะครับ แล้วก็ไม่ต้อง reload ด้วย ยิงได้ยาวๆนะครับ แบบนี้ มาต่อไปเรามาดูในนี่ครับ Enable Clock นะครับ เปิดนะครับ เป็นเวลาในเกมนะฮะ ตอนนี้ผม freeze เวลาในเกมไว้ให้มันตอนเที่ยงตลอดนะครับผม ต่อไปอันนี้เป็น Speedometer นะครับผม ก็เดี๋ยวเราลองขึ้นรถให้ดู มันจะขึ้นเป็นตัวบอกนี่ครับ กิโลเมตรเห็นปะด้านขวาล่างนะครับ จะได้รู้ว่าเราขับไปถึงกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นไมล์นะฮะ อันล่าง อันล่างเป็นไมล์ต่อชั่วโมงมันขึ้นแค่กิโลเมตร โอเค รู้เรื่อง ต่อไปนะครับผม player visible invisible นะครับ ก็คือล่องหนกับไม่ล่องหนนั่นเองนะครับ อ่า แบบนี้ โอเคเนาะ ต่อไป clear wanted level นะครับ ผมก็คือเคลียร์ดาวนั่นเอง แต่เราใช้ never wanted ไปแล้วนะครับ ผมก็คือไม่มีวันติดดาวอยู่แล้ว นี่ฮะเมนูต่อไปครับ unlock map ก็คือกดไปได้เลยปุ๊บ มันก็จะเปิดถนนให้เราแล้ว เราก็สามารถเข้าไปได้โดยที่ดาวไม่ติดนะครับผม ซึ่งก็เดินผ่านไปได้เลย แล้วก็ไปเมืองข้างหน้าเราได้เลยนะข้างหลังไม่มีที่กั้นแล้ว เดี๋ยวเราจะขับไปเมืองนู้นกันเลยนะครับ ผมข้ามสะพานได้เลยนี่ฮะก็คือเรายังเล่นไม่จบอ่ะ เราเพิ่งถึงภารกิจแรกแต่เราอยากเล่นฟรีสไตล์อิสระนะครับ ก็ใช้อันเนี้ยครับ unlock map นะครับ ก็ข้ามมาเมืองนี้ได้นะฮะ เข้ามาในสู่ในเมืองไชน่าทาวน์ของนิวยอร์กแล้วนี่ ถึงแล้วครับ Increase level เหมือนจะให้เพิ่มดาวนะครับ แต่ว่าเราใช้ตัวที่ไม่ติดดาวไปแล้วนะครับ อันนี้ go to door น่าจะอะไรสักอย่าง ต่อไป explode near car นะครับ ผมก็คือระเบิดรถคันที่อยู่ใกล้ๆเรานะครับผมนี่ปุ้มแบบนี้แบบนี้นะครับผมอ่ะอันนี้คือ give weapon หนึ่งกับสองนะครับ ก็คือเสกปืนนี่ครับ มีปืนหลายอย่างเลยเห็นปะเลือกใช้ได้เลยนี่กระสุนเราไม่มีวันหมดนะครับ เพราะเราเปิด unlimited เอ้ย unlimited เออถูกแล้ว ammo ไว้ อุ้ยเอ้าโดนชนเฉยเอ้าโชเฟอร์มันชนเราทำไมเนี่ย นี่ฮะ มีปืนเยอะเลยทุกอันนะฮะ นี่แบบนี้นะครับผมมาต่อไป sit down and stand up ก็คือปรับให้ตัวละครนั่งนะครับ แล้วก็ให้ยืนแบบนี้นะครับผม อันนี้เปิดเหมือนจะเป็นตัวโลโก้ใน map นะเพื่อนๆเห็นว่ามันขึ้นมานะมี phone เป็นโลโก้ pick up on map นะครับประมาณนี้ set feed wanted level อันนี้ก็เกี่ยวกับดาวอีกแล้วนะครับ เราไม่ต้องยุ่งกับตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าเราไม่ไม่ติดดาวอยู่แล้วเนาะดาวไม่มีวันขึ้นอ่ะเออพูดง่ายๆต่อไปนะครับ เปิดปิดเรดาร์ minimap ตรงนี้ นี่เห็นปะเออต่อไปนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นพิกัดนะเห็นด้านบนปะเปิดปิดได้แต่เราไม่ต้องใช้นะ ต่อไป fast run ครับ วิ่งไว นี่ วิ่งไว เออ โอ้โห ดูดิ ไวมาก ปิดไปดีกว่านะครับ ต่อไป Mobile Radio ก็คือเปิดเพลงนะครับ ฟัง มันเหมือนเป็นโทรศัพท์เป็นเสียงเพลงในโทรศัพท์ครับแต่เราไม่ไม่เอา ต่อไป super jump ครับ นี่ กด space bar นะครับ กระโดด super jump นี่กระโดดสูง ประมาณนั้น นะฮะต่อไป set super jump speed ก็เหมือนเราสามารถ set speed ได้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องละอันนี้ clean player clothes นะครับ ก็คือ clean นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปื้อนเลือดเนี่ยที่เสื้อเนี่ยเราก็มา clean กดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะ อ่ะ add force to player เหมือนจะให้เราโดนพลังงานอะไรบางอย่างนะครับ ต่อยเราให้เราพุ่งไปด้านหลัง เพื่ออะไรก็ไม่รู้เนาะ แล้วก็อันนี้ add อันนี้น่าจะ ให้เลือกได้นะครับว่า ให้แรงมาทางไหน x y z เราไม่ใช้ add explosion around player อ๋อ ให้มันมีระเบิดนะครับ รอบๆตัวเราแบบนี้ เออเว้ย โอ้โห เหมือนก่อการร้ายยังไงไม่รู้ แต่มันเป็นพลังที่มาจากเรานะครับ ต่อไปอันที่สองอินเทอร์เน็ตนะครับ เหมือนเข้ามาอินเทอร์เน็ตเข้าเว็บโดยที่เราไม่ต้องเข้าร้านคอมนะครับ ก็กด E S C ออกไป Limited Ammo อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับ เราเปิดไปแล้วเนี่ยมันมันเหมือนซ้ำกันนั้นนะ Unlimited Ammo ก็คือกระสุนไม่มีวันหมดนะครับ ไม่จำกัดนั่นเองนะครับ เปิดไว้ก็ได้ Disable Plane เหมือนจะให้เปิดปิดนะครับ เครื่องบินที่บินบนฟ้าในเมืองนะครับ เปิดปิดได้ตรงนี้ โอเค เปิดไว้นะ อันนี้ clear object car นะครับ clear area clear area of car อืม ไม่ให้มีรถตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็คือไม่ให้มี เอ็น พี ซี อยู่ข้างเรานะครับ เคลียร์รอบๆอ่ะ เนี่ย ตัวเนี้ย เออ ประมาณนี้นะครับ clear object เคลียร์ตำรวจประมาณนี้นะครับผม อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ กดเลขหกนะครับ เพื่อไปอีกเมนูหนึ่งเนาะ มันยังมีอยู่ เห็นปะ option อะ เมนู Tool เห็นปะมี save game นะครับ แล้วก็มี respect ค่า respect ของ อ่า น่าจะเป็น เอ็น พี ซี ในเกม แล้วก็มีค่าเดทนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ ตรงนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะ อันนี้ drunk cam มุมกล้องเมาเมานะครับ อันนี้ก็คือปิด drunk นะครับ add money นี่เพิ่มเงินเห็นปะนี่ฮะมุมขวาบนตอนนี้เราเพิ่มเงินเยอะแล้ว เพิ่มเรื่อยๆเห็นปะนี่เงินขึ้นเป็นแสนเป็นล้านแล้ว Enable Gravity Gun นะครับผม ต้องใช้ Desert Eagle นะครับ Desert Eagle คือปืนอันนี้ นี่ Gravity Gun เห็นไหม เล็งตรงไหนนะครับก็จะเป็นอย่างเงี้ยเออ ต่อไปตรงนี้อ่า Roman น่าจะเกี่ยวกับในเกมนะครับ Save Trainer Disable Trainer อันนี้ไม่เกี่ยวแล้ว โอเค ต่อไป Car Option นะครับผมเดี๋ยวเราต้องมาเสกรถก่อนนะ ค่อยมาที่ Car Option นะครับ นี่ฮะ นี่คือเสกรถนะ Car Spawn รถในเกมนะครับ ได้ทุกคันเลย นี่ Super จี ที นะครับผม อันนี้น่าจะเป็น อ่าโอเค มอไซค์อยู่นี่ครับ เอ็น อาร์ จี เก้าร้อย นี่เสกรถได้นะครับผม แล้วก็ ปิดเพลงก่อน มาดูที่ Car Option ครับ นี่ครับ Car God Mode เปิดไว้ save car ได้ ล็อกประตูล็อกรถได้นะครับ นี่ซ่อมรถได้นะครับ สามารถทำความสะอาดรถได้ เปลี่ยนสีตรงนี้ครับ เห็นปะ Change Car Slot นี่ นี่ครับ อันนี้ Car Rotation นี่หอหมุน car หมุนรถได้นี่ Car Rotation นี่ครับ เก้าสิบดีกรีเก้าสิบองศาหมุนอย่างงี้ เปิดประตูรถได้ตรงนี้ เดี๋ยวผมลองเข้า อ่ารถให้ให้ดูคันหนึ่งนะครับ อ่า นี่คือเปิดประตูซ้าย ประตูขวา ประตูหน้า ประตูหลัง เปิดกระโปรงฝากระโปรงได้ เปิดข้างหลังได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เห็นปะตรงนี้ Open เอากดตัวนี้ได้นี่หว่า Open All หรือว่าโค้ดก็ได้ ปิด ปิดทั้งหมดนะครับ เปิดทั้งหมดก็ตรงนี้ Trigger Siren อ่า หรือว่า Alarm เปิดตรงนี้ได้ เออ อันนี้ดับเครื่องครับ เราขับอยู่ใช่ไหม นี่ เครื่องดับแล้ว เห็นปะเปิดใหม่ สตาร์ทรถ นี่ฮะ Car Player Invisible นี่ ก็คือรถล่องหนนะครับ นี่ครับผม ต่อไป Under Car Neon นี่ครับ ติดไฟนีออนให้ใต้ท้องรถนะครับ เลือกสีตรงนี้ได้ด้วย นี่ครับ กด หก กด สี่ ตรงนี้ เปลี่ยนสีได้นะครับ สีนี้แล้วกัน ต่อไป Make Car Dirty นะครับผม มีเลเวลหลายเลเวลด้วยเห็นปะมันจะสกปรกเลเวลสี่เลเวลสี่คือสกปรกสุดนะครับผมนี่ แล้วก็เรากลับมาใช้นี่ได้เห็นปะ clean car ข้างบนตรงนี้ นี่สามารถทำความสะอาดรถได้ ประมาณนี้ฮะ อันนี้มันมีอะไรอะ Enable Hydraulic อ๋อ นี่ กด ห้า อีกนะครับ มันก็จะเด้งดึงนี่ ซ้ายก็คือซ้าย สี่ ขวา หก แปด หน้า สอง หลังนี่แบบนี้ฮะ เออ เจ๋งว่ะ เฮ้ย จะจะจะเออ ประมาณนี้นะครับผม โอเค มันเดย์ต่อไป Set Car Health ก็เป็นหลอดเลือดของรถนะครับ Lower Car นี่โหลดต่ำ โอ้โห ต่ำมาก เพื่อนๆดู นี่คือโหลดเตี้ยนะ <laughs> เออเฟี้ยวว่ะ นี่ Set Lower Car Force สามารถเซตได้ด้วย Set Car Alpha อันนี้ไม่รู้นะครับ Car Collision Car Health Display Release Car อันนี้อันที่สองนะครับ Warp to Car as Driver No Save Car เหมือนให้ warp ให้ warp ไปบนรถเหรอ ประมาณนั้น Cycle to Passenger Seat หมอปรับให้เราเป็นคนนั่งนะครับ นี่นั่งเห็นปะนั่งหลังรถได้แบบนี้ นั่งเบาะผู้โดยสารนะพูดง่ายๆแล้วก็ต่อไปนะครับ อ๋อ นี่ฮะ เอากระจกออกนะครับ เห็นปะนี่ อันนี้เหมือนจะเป็น Alarm Light หรอ นี่ครับ เปิดไฟ ไฟในรถเหรอ เราไม่เห็นนะ มันมี interior ในรถด้วย ไฟ interior Force light Force light on light off อันนี้ไม่แน่ใจ Car Color Menu ลองเปลี่ยนคันครับ Force Light คืออะไรวะ ไม่แน่ใจ Car Color Menu อ๋อ นี่ไงตรงนี้เปลี่ยนสีได้นะฮะ นี่ครับ นี่ปรับค่าได้ Extra Color นี่ฮะ นี่ประมาณนี้ Green เออ ตรงนี้ก็เล่นเอาได้ Speed Up เฮ้ย เอ้า เหมือนบังคับให้รถขับไปข้างหน้า speed up อะเนี่ยโว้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 โอ้โอเครู้แล้ว super brake อ่ะสมมุตินะ สมมุติให้รถมันแบบไปไวๆเลย แล้วใช้ super brake อ่าเบรกแบบนี้ฮะ ลองดู เอาใหม่ โป๊ะ นี่ครับผม car slow down slow slow อีก อ่า โอเค ประมาณนี้ car speed up slow speed up แต่ว่าช้าๆ ประมาณนี้ trigger car bomb น่าจะสั่งให้เราระเบิด อ๋อ ต้องลงรถก่อนนี่ เราถือมา แล้วก็เอาระเบิดติดใต้รถแบบนี้ โอเค แล้วก็ trigger เรียบร้อย ระเบิดครับ set car bomb Turn taxi light on light off อันนี้ไม่ไม่ได้อยู่ในรถนะครับ ก็ไม่เป็นไร Seat belt คาดเข็มขัดในรถได้ อ่ะ ขึ้นรถเหมือนเดิม นี่คือคาดเข็มขัดแล้วนะครับ เวลาเราชนตัวเราก็จะไม่กระเด็นออกนอกรถแล้ว อันนี้เซตน่าจะเป็นลายวะลายรถอะมันมีลายด้วยเหรอ number หกสี่ increase ไม่แน่ใจนะตรงนี้ รถนี้น่าจะไม่มีลาย น่าจะเป็นรถแบบรถแต่ง เราข้ามมานี้เลยดีกว่านะครับ get into nearest car นะครับ ก็คือเข้าไปนั่งนะครับ เป็นผู้โดยสารรถที่อยู่ใกล้ๆเรา นี่ฮะ นี่เราเข้ามาแล้ว เราอยากจะนั่งคันนี้ล่ะ นี่ครับ เข้ามานั่งกับเขาแล้ว นี่ เป็นครอบครัวสี่คน พ่อแม่ลูกแล้วก็พี่กับน้อง <laughs> แบบนี้ smash car window steal car already in car ต้องต้องออกก่อนใช่ไหม smash car window อ๋อ อารมณ์ประมาณนี้ โป๊ะ เหมือนเป็นท่านะครับ แล้วเราก็กดขโมยรถเลย ต้องเป็นรถที่มันอยู่เฉยๆปะโป๊ะ อ๋อ แล้วก็แบบนี้ จริงๆ เรากดปุ่ม F ก็ได้นะครับ อันนี้มันมีโหมดมาให้เราทำไม Silent Car Alarm when stealing อ๋อ ให้เปิด ให้เปิดปิดนะครับ เวลาขโมยรถไม่ต้องมีเสียงไอเตือนอะตืดตืดตืดอะไรประมาณนั้นหมดแล้วนะครับผมสำหรับ car option ต่อไปเรามาดูบอดี้การ์ดกันดีกว่านะครับ อ่า น่าจะคล้ายๆภาค ห้า นะ เลื่อนลงมาตรงนี้ฮะ spawn bodyguard แบบนี้ครับ แต่ว่าเราจะใช้อันนี้ดีกว่า นี่ Attack Pet เหรอ ถือปืนมาเลย นี่ฮะ มันจะมี random ไหนวะ random bodyguard นี่ครับตรงนี้ โป๊ะ นี่ฮะ กดหลายๆคนเลย นี่บอดี้การ์ดเต็มเลยทีนี้ เหมือนเขามีปืนมาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาก็ลองมาก่อการร้ายกัน มา นี่เลย ต้องยิงคนว่ะบอดี้การ์ดถึงจะไอ้นี่เรา ต้องมีคนปะทะเราด้วยนะ ยังไม่มีใครปะทะเราเลยอะตามมาทำไมบอดี้การ์ดไม่ตามเรามาวะ โอเคก็ว่าทำไมทุกคนไม่สนใจ แล้วเปิดไอ้นี่ไว้นี่หว่า เปิดทุกคน ignore ไว้ นี่ นี่ครับบอดี้การ์ดเรายิงหมดเลย ใครจะมางัดกับเรา นะโอ้โห เอฟ บี ไอ มาดิ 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 นี่ครับดู ลูกสมุนเราเยอะขนาดนี้ ดู ดูซะก่อน โอ้โห เอ้า อะไรนะ <laughs> ยิงปืนกระเด็นตัวกระเด็น ไหนเฮ้ถ้าเกิดเราจะเอาบริการออกนะครับ อันล่างสุดเลย เมนูล่างสุดนะครับ กดตรงนี้เห็นปะ บริการก็จะ leave ออกไปแล้ว เมนูต่อไปนะครับผม Mission Help นี้เราข้ามไป อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่ได้ทำ Mission Add Car Spawn Spawn Car อันนี้เราไม่ได้เซฟไว้มั้งต้องเซฟไว้นะครับ ถึงจะ spawn ได้ ต่อไป Model Spawning ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอปิดดาวก่อน เปิดดาวนะครับ เพื่อ test บริการให้ดู ต่อไปโมเดลนะครับ ก็คือเปลี่ยน skin นั่นแหละนะเห็นปะ เปลี่ยน skin ได้นะครับ แบบนี้ อยากเป็นใครในภาคนี้ เลือกได้เลย นี่เป็นโรมันก็ได้ นี่เห็นปะ เออ แล้วก็นะครับ ตัวนี้ walk style นะครับ เปลี่ยนได้ท่าเดิน อันนี้ท่าเดินตำรวจ อ๋อ ต้องเปลี่ยนด้วย ต้องกด enter ด้วย อ่า นี่ท่าเดิน ต่อไปเป็น ใครอ่ะเนี่ย อ่า อ๋อ ถือปืนด้วย object spawning นะครับ ก็น่าจะ spawn พวกนี่โอ้ยลานสเก็ตเลยเหรอ นี่ นะครับ มีอะไรให้ spawn เยอะเลยตรงนี้ มีบ้านด้วย เอามาทำไมเนี่ย spawn บ้านมาอยู่ตรงกลางสี่แยกได้นะครับ แล้วก็มีลานสเก็ตด้วย เออเจ๋งว่ะ มีอะไรอีก บันไดหุ้ยหัวใจ หัวใจ Liberty City spawn teleport นะครับ ก็คือ warp ไปยังสถานที่ต่างๆ เฮ้ย อันนี้มา safe house เรา ไปนี่ได้นะครับ นี่ไปเมืองอื่นได้ safe house ของใครก็ไม่รู้ นี่ hotel นะครับ ไปได้ทุกที่นะครับ หรือจะไปที่เกาะ นะครับเดี๋ยวผมพาไปเกาะเกาะนี้ครับ ผมนี่ที่มีเทพีเสรีภาพ นี่ฮะ แต่ว่าเราต้องมาที่นี่ได้ นี่มาที่หัวใจ นี่ฮะ อยู่ข้างในเลย Liberty Bank อันนี้ก็คือเป็นนี่ครับ ธนาคารนะฮะ นี่เราอยู่บนยอดเลยเห็นไหม เหมือนว่าเราต้องยิงนกนะ ใช้นี่แล้วกัน โอ้ นี่ ต่อไป time นะครับผมปรับให้เวลา slow motion ได้นี่ มันให้เรา slow นี่หว่า โอ้ย โอ้ย ขอโทษครับพี่ normal game speed นะครับ เป็น speed เดิมปกติ นี่ slow slow ห้าสิบ slow ยี่สิบห้า เดินช้าเลย fast motion นี่ อ๋อเฟิร์บให้มันเร็วอ่ะ ไม่เอาอ่ะ นี่ครับ ปรับเวลานะครับ afternoon evening แต่ว่าผม freeze เวลาไว้นี่หว่า ปรับใหม่ เอาออก นี่ฮะ ปรับเป็นตอนคืนได้ ตอนเย็น ตอนเที่ยง ตอนบ่าย ตอนเช้าได้แบบนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้คือไปหนึ่งชั่วโมงก่อนหน้า นี่ back ก็คือกลับหลังครับหนึ่งชั่วโมงหลังแบบนี้ อ่า นะฮะ อันนี้คือ sync time to system นะครับ ก็คือมันจะอิงตามเวลาในคอมเราก็คือเวลาจริงนั่นเอง ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบห้านะครับ ตอนที่ผมเล่นนะฮะ มันก็จะ sync เวลาจริง real time ด้วย นี่ด้วย อ่ะ ประมาณนี้ แต่เราจะเอาตอนเช้าเนี่ยใช้ noon ในเกมแล้วกันนะครับ แล้วก็ freeze time ไว้นะครับ ให้เวลามันเป็นตอนเที่ยง เพื่อนๆดูเวลามุมซ้ายเห็นปะมันขึ้นละหกนาที เจ็ดนาที เดี๋ยวผมกด freeze time ตรงนี้ เวลามันจะนิ่งเห็นปะมันถูก freeze เอาไว้ มันก็จะเป็น เจ็ด นาทียาวเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมีตอนกลางคืนนะฮะ กดออกมาต่อไป response นะครับ ผมก็เสกนะครับ พวกเนี่ยครับ เป็นอาวุธนะครับ เป็นลายชิ้นเนาะ แต่ว่าเราเสกแบบได้ทุกอันแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องมายุ่งกับตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค ต่อไป weather ปรับสภาพอากาศนะฮะ extra sunny นะครับ มีแดดหน่อย มีลม มีแดดนะครับ cloudy ฤดูหนาว ฤดูฝน แบบนี้นะครับ มีฤดูฝุ่น ฤดูฝุ่น มีฟ้าผ่า ฟ้าร้อง พายุ <coughs> นะครับผม นี่ก็แดดจ้าอะไรประมาณนี้ ก็ freeze weather ได้นะครับ freeze ตรงนี้ก็คือ คือสภาพอากาศอ่ะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมมันวน loop ไปเรื่อยๆนะเราไม่อยากให้ฝนตก เราไม่อยากให้มีแดดออก เราก็ freeze สภาพอากาศที่เราอยากเล่นไว้นะครับ สมมุติผมอยากได้สภาพอากาศอันนี้ผมก็กด freeze ไว้เห็นว่า enable visible ได้ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ครบแล้วนะเนี่ย เมนูมันไม่ได้เยอะเท่ากับภาคห้านะ แต่มันก็รายละเอียดมันก็เยอะอยู่นะครับ ผมก็ถ้าเกิดขาดตกบกพร่องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ผมอ่านี่รถเท่ว่ะ อันนี้มันคือติดนีออนทุกคันที่เราเข้าไปขับเลยเหรอ เจ๋งว่ะมีร้านเบอร์เกอร์ช็อตด้วย เข้าไปกินเบอร์เกอร์ได้ไหม จอดรถตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะมีปัญหาอะไรคุณ <laughs> นี่ครับ เข้ามาในร้านเบอร์เกอร์ช็อตได้สั่งเบอร์เกอร์กินได้ ใช่ไหม นี่ขอเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้นฮะให้อย่างนี้เลยเหรอ อ้าว ด่าแล้วเหรอ ได้ยินว่าอะไร motherfucker โอเค เดี๋ยวมากินใหม่ มันหยิบให้เราแบบทั้งชิ้นเลย แบบไม่มีอะไรห่อเลย <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ ผมก็ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับผม โอเคครับ ผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ